ให้เสียงพากย์โดย DAIFUKU คำเตือน คลิปนี้เป็นผลงานการฝึกพากย์ไม่แสวงหาผลกำไร อาจมีเนื้อหา เสียง และถ้อยคำที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนไม่พอใจ ก็ต้องขอประทานอภัยไว้ก่อน ส่วนใครที่อายุน้อยต่ำกว่า 12 ปีลงไป โปรดหาคนอื่นมาดูเป็นเพื่อน และสำหรับใครที่ไม่มีเพื่อน ไม่เป็นไร เขาก็ไม่มีเหมือนกันนะ
39 40 ส่วนแบ่งนาย rate drop ดูดเงินเนี่ยสุดยอดไปเลย เดี๋ยวไม่ส่งจูบผู้เล่นสายเปย์หน่อยเหรอ
ถ้านายกล้าจูบฉันแล้วก็
ตู้ต่อไปจะไม่หลุด rate อีกเลย เตรียมเงินไว้ด้วยล่ะ
ไงล่ะ ฉันอุตส่าห์ช่วยนายฟาร์ม แต่ไม่เห็นหลุด rate เลย นายโกหก
เขาเรียกว่าดวงใครดวงมันนะจ๊ะที่รัก และฉันไม่ได้โกหก เขาต่างหาก
เฮ้ย เอาล่ะนิกเจ้าเล่ห์นายถูกจับแล้ว
จับฉันเหรอ ข้อหาอะไร
แหมไม่รู้สิ โปรโมท rate ราคาการ drop ของตู้ เปิดอัตราตัวละครและอาวุธ5ดาวโดยเป็นเท็จ คีจูเบเบ
เว็บ rate drop ตู้เครดิตต่างๆจากผู้ซื้อ แล้วฉันก็ไม่ได้ขี้จูเบเบด้วย เพราะฉะนั้นลาก่อน
นายบอกคนอื่นว่า 75 เป็น rate ที่ปกติ
ก็ใช่ไง 75 ตกคำว่าหรือไปอีกหนึ่งตัวหรือ 75 เธอจับฉันไม่ได้หรอกนะผู้เล่นใหม่ ฉันทำงานนี้มาตั้งแต่เกมเปิดแล้วล่ะ
นายควรจะคิดใหม่นะถ้าเรียกฉันผู้เล่นใหม่
โทษทีฉันเดาว่าเธอมาจากทุ่งลาเวนเดอร์ที่มโนว่าเกมทุกเกม rate เท่ากันใช่หรือเปล่า
เปล่า ทุ่งลาเวนเดอร์อยู่สุดปลายสายรุ้งฉันมาจากโลกปกติ
โอเค บอกฉันสิเรื่องนี้คุณไหมล่ะ ผู้เล่นใหม่อ่อนเกมแต่ขยันฟาร์มที่ไม่เคยเติมเงินเลยกับมีความคิดเอาเองว่า เฮ้ยดูฉันสิ ฉันไม่ต้องง้อเงินก็ฟาร์มได้ของฟูโดยไม่ต้องเติมน่ะ แล้วก็พบว่า อุ๊ยตายเราทำไม่ได้ แล้วความฝันที่จะมีปู่จงอย่างใครเขา อุ๊ยตาย2เท่าคือ เธอได้แค่50 rate ตอนสุ่มแล้วอุ๊ยตายอันดับ3คือ ไม่มีทีมงานสน rate เธอหรือการฟาร์มของเธอ ไม่นานเธอก็จะหมดหวังและท้อมากขึ้นและกระต่ายของเราก็จะหดหู่และเสื่อมโทรมต้องนอนดึกในการฟาร์มทุกวันจนกระทั่งไม่มีทางเลือกนอกจากยอมแพ้และลบเกมทิ้งในที่สุด พร้อมกับโหลดเกมเก่ากลับมาเล่น เธอมาจากโลกปกติใช่ไหมล่ะ กลับไปเล่นยาหม่องสิ ฉันพูดถูกหมดใช่ไหมล่ะ
ว้าว
ระวังให้ดีล่ะ ฟาร์มไปก็ไม่มีหลุด rate หรอกนะ
เฮ้ย เฮ้ย จะไม่มีใครมาสั่งฉันว่าฉันจะเล่นอะไร ไม่เล่นอะไร โดยเฉพาะนายขี้จุ นายไม่เคยจะลงดัน artifact สักอย่างนอกจากการเป็นภาระเอาแต่ก่อคนอื่นลงแล้วไปตาย
เอาล่ะฟังนะ ไม่ว่าใครที่ไม่เล่นเกนชินมักคิดว่าตัวเองจะได้ rate drop ดีๆทุกอย่าง แต่มันไม่ได้ เธอทำได้เท่าที่ฟาร์ม เนี่ยสายเติม เนี่ยสายฟรี
ฉันไม่ใช่สายฟรีนะ
เหรอ งั้นนั่นก็ไม่ใช่เงินที่จะคิดมาเติมสิ เธอเป็นสายเติมไม่ได้หรอก แต่เติมนิดหน่อยก็น่ารักดี คงได้ปู่จงสักวัน ฟาร์มรอหน่อยนะ